สวัสดี Socialcam ค่ะ หลังจากที่ไม่ได้อ่านมานานก็มาแวะมาทักทายกันเนาะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดเฉยๆนะคะ วันจันทร์ซึ่งก็ไม่ต้องไปทำงาน ตื่นสายได้ วันนี้ก็พักหน้านะคะ ไม่ได้แต่งหน้า แต่ขอเขียนคิ้วนิดนึงเพราะว่าสิวขึ้น มันสิวอักเสบนะคะ ก็พยายามรักษาอยู่ ส่วนใหญ่มิวก็จะเป็นสิวอักเสบแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยเป็นสิวเล็กๆกับเขา วันนี้ก็กำลังจะทำกับข้าวทานกันอยู่ค่ะ ดูแม่สีเรือน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
เนย
นั่งเป็นกำลังใจนะคะ เพราะว่าปอกกระเทียมไม่เป็นน่ะ คือปอก ปอกทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้มีดไม่เป็นน่ะ มันไม่ ไม่รู้ดิ ไม่เคยทำมากลัวบาดมือ อ่ะ ยังไงก็มาละ <laughs> ขายของ โอเคค่ะ วันนี้ก็ฝาก โลชั่น บอดี้โลชั่น ฟุตตี้น้องนะคะ ไว้ด้วยนะคะ อันนี้มิวซื้อมาใช้เอง แต่ว่ามันมิวซื้อมาเยอะไง เพื่อที่ได้ให้ราคาถูก ก็เลยเอามาแบ่งขายนะคะ ตัวนี้ก็ฝากด้วย บอดี้โลชั่นทาตอนกลางคืนนะคะ หรือว่าใครขยันขยันหน่อยก็ทาตอนเช้าก่อนลงกันแดด ตัวนี้นะคะ ก็ยังไงก็ไปดูรีวิวได้ในของพี่หญิงแย้นะคะ รู้สึกว่าพี่เขาจะเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ด้วยนะคะ ใน ไอ จี ของพี่เขาก็ได้ หรือว่า Socialcam ของพี่เขานะคะ ก็ลองไปตามดูนะคะ ซึ่งถ้าครบเซตเนี่ย มันจะมีโลชั่น กันแดด แล้วก็สครับ แล้วก็มาร์คผิวนะคะ ซึ่งยังขี้เกียจเดินไปหยิบ เพราะ เพราะว่ามิวก็ใช้อยู่นะคะ มันก็เป็นกันแดดที่ไม่เหนียว แล้วก็ทำให้ผิวขาวด้วย ดูดู ตรงนี้เขียวอ่ะ ไม่รู้ไปโดนอะไรมา ก็ขาวนะคะ เพราะว่าหลายๆคนถามว่ามิวทำอะไรขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มิวก็โบกกันแดดอย่างเดียวเลยจ้ะ ไม่ได้ ไม่ได้ฉีด ไม่ได้กินอะไรนะคะ เพราะว่ารู้สึกช่วงหนึ่งที่กินวิตามินเยอะๆค่ะ แล้วมันเหมือนมีเหมือนเป็นปานขึ้นที่ขา เป็นเหมือนแพ้หรือเหมือนอะไรสักอย่างมิวก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็เลยเลิกกินวิตามินเยอะๆ ก็เลยหาย ตอนนี้ก็กินแค่วิตามินซีนะคะ นั่นแหละ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะข่าวต่างประเทศวันนี้แน่นอนเลยนะคะเราไปดูผลการเลือกตั้งที่มาเลเซียนะคะก็เป็นไปตาม
ขาวขาว อยากมาอัดอ่ะ ไม่ได้อัดนาน
ความคาดหมายของหลายๆสำนักนะคะก็คือนายกรัฐมนตรีนาจิบราซัก
สู้ๆนะคะแม่สีเรือน
ผู้นำของพรรคแนวร่วมแห่งชาติก็ชนะการเลือกตั้งนะคะพอมาถึงจุดนี้ก็ได้มีการวิงวอนค่ะ
ไม่น่าเชื่อเนาะพี่เขาจะปอกกระเทียมได้อ่ะ
ให้ทางพรรคฝ่ายค้านนั้นยอมรับผลการเลือกตั้งนะคะและ
สุดยอดอ่ะน่ารัก
ยากมากกระเทียมอ่ะ
เดินหน้าสร้างความปรองดองหลังจากที่ทาง
ก็ทำไม่เป็นนะ
ใครปอกได้จะเป็นเทพ
ไม่เอาอ่ะ
พาประเทศไปสู่ความปรองดอง
ขอเป็นนางฟ้าที่อยู่บนดินแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่ต้องเป็นเทพหรอก ใช่ไหม
เธอเป็นราชินีกูลกับชาติมาเกิด
แอบงอนเนี้ยไม่มีใครช่วย ก็ทำไม่เป็นแหละถ้าเกิดปอกส้มเงี้ยต้องช่วยปอกอยู่นะ
เดี๋ยวไปดูดิ ตอนกินเนี่ยแถวหน้า
โอเค งั้นเดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวทำอาหารเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวมาอัดใหม่เนาะ คิดถึงยังไงก็แวะมาทักทายกัน นะคะ ฝากด้วย
ต่างชาติจากบังกลาเทศ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาสวมสิทธิ์เลือกตั้ง